สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เบอร์มงคลสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีเมถุน ใช้ได้ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดเบอร์มงคลสำหรับท่านที่เกิดราศีเมถุนเอาไว้ใช้เสริมดวงได้ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะคะ ชาวราศีเมถุนเป็นราศีที่มีเกณฑ์เปลี่ยนงานสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นการเปลี่ยนแบบโดนบังคับเปลี่ยน เปลี่ยนแบบไม่เต็มใจนะคะ แนะนำให้ใช้เบอร์มงคลคือ สอง สอง สี่ เพราะว่าชาวราศีเมถุนจะถูกโฉลกกับเลขสี่ แต่ด้วยความที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆ เรื่องที่กังวลที่สุดคือเรื่องของการเงิน มีเกณฑ์หมุนเงินไม่ทัน ดังนั้นเลขที่เป็นพลังการเงินคือเลขสอง และบังเอิญในทางโหราศาสตร์ สอง กับสี่ พอมาอยู่ด้วยกันแล้ว ถือว่าเป็นคู่เลขที่ดีมากๆเลยนะคะ เลขสี่นั้นยังหมายถึงการช่วยเหลือ เพราะชาวเมถุนจะเจอเจ้านายหรือผู้ใหญ่ที่ไม่สนับสนุนท่าน ทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนของเพื่อนร่วมงานด้วย แล้วก็ในเรื่องของคู่ครอง ต้องระวังอาจจะไม่ถึงขั้นหย่าร้าง แต่อาจเจอการเปลี่ยนแปลง ย้ายงานให้อยู่ไกลกัน เวลาที่เจอน้อยลง ก็จะมีปัญหาทางด้านความสัมพันธ์ได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วนะคะ เบอร์มงคลสำหรับท่านที่เกิดราศีเมถุน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็คือ ชุดเลข สอง สอง สี่ ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดเบอร์มงคลสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมถุน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาไว้ใช้เพื่อเป็นการเคล็ดลับเสริมดวง สนับสนุนดวงของท่านให้ดีตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ